สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นเรื่องเล่าจากพี่ยศ ทุกคนยังจำพี่ยศได้ไหมครับ คนที่เคยมาเล่าเรื่องอาถรรพ์ผีค่ายทหารจังหวัดสงขลา วันนี้ก็เป็นเรื่องจากพี่ยศเช่นเดิม เป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนที่แกขับรถจากกรุงเทพลงไปสงขลา ซึ่งพี่ยศเนี่ยก็กลับกรุงเทพบ่อย ทำให้แกได้ขับรถจากกรุงเทพไปสงขลาบ่อยมากๆ ซึ่งส่วนมากกว่าแกจะได้ออกก็คือตอนเลิกงานตอนเย็น กว่าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จออกจากบ้าน บางทีมันก็มืดแล้ว แกก็เลยต้องขับรถตอนกลางคืน ออกจากกรุงเทพหกโมงเย็นมาถึงสงขลาหกโมงเช้าแบบเนี้ยเป็นประจำ แล้วระหว่างที่แกเจอกับเหตุการณ์น่ากลัวที่แกเล่าให้ฟังเนี่ย วันนั้นกว่าแกจะเคลียร์งานพิเศษของแกที่กรุงเทพเสร็จ ก็ปาเข้าไปหกโมงเย็น พอกลับบ้านก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของ แล้วขับรถมุ่งหน้าลงสงขลาตอนประมาณทุ่มหนึ่ง รถที่แกใช้ก็เป็นรถเก๋งธรรมดา เครื่องพันห้ายี่ห้อโตโยต้า แกก็ขับออกจากบ้าน มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนพระรามสอง อย่างที่ทุกคนพอจะทราบ ถนนพระรามสอง มันก็ก่อสร้างทั้งปีทั้งชาติ ถึงแม้ว่าเวลาเนี้ยมันจะมืดแล้ว แต่รถมันก็ยังติดอยู่ ทำให้บางช่วงทำความเร็วไม่ได้มาก เนื่องจากมีการปิดถนนอยู่เป็นระยะ พอเลยจุดรถติดตรงมหาชัยก่อนจะเข้าแม่กลอง แกก็เลยแวะปั๊มเพื่อเติมน้ำมัน แล้วก็แวะซื้อกาแฟกิน พอเติมน้ำมันเสร็จ แกก็ขับรถไปจอดหน้าเซเว่น เพื่อเข้าไปซื้อกาแฟ จากนั้นก็เดินไปเข้าห้องน้ำ พี่ยศแกก็สำรวจตัวเองว่าแกง่วงนอนหรือเปล่า ซึ่งก็จะรู้สึกว่าร่างกายยังไม่เพลียเท่าไหร่ แกก็เลยรีบขับรถไปต่อ เนื่องจากแกขับรถเส้นนี้เป็นประจำอยู่แล้ว เลยทำให้รู้ว่าถ้าแกออกช่วงเวลานี้ คือประมาณทุ่มหนึ่ง แกจะไปเริ่มง่วงนอนแล้วก็ล้า ตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป วิธีการแก้ปัญหาของแก เวลาง่วงก็จะมีหลายอย่าง จอดแวะปั๊มเพื่อดูดบุหรี่บ้าง หรือไม่ก็แวะซื้อกาแฟกินเพิ่ม ฟังเรื่องผี แต่ถ้าทำทั้งหมดแล้ว ยังไม่หายง่วง แกก็จะจอดแต่ปั๊มแล้วก็นอนเลย นอนพักสัก สองสาม ชั่วโมง แล้วค่อยตื่นขึ้นมาขับต่อ พี่ยศก็ขับมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงประมาณตีหนึ่ง ตอนนั้นก็เข้าเขตจังหวัดชุมพรแล้ว สองข้างทางมืดสนิท ก็ยังพอมีรถสวนไปสวนมาบ้าง พี่ยศรู้สึกง่วงนอนมากๆ ก็ฝืนขับมาสักระยะหนึ่งแล้ว สายตาเริ่มจะพร่า พยายามฝืนขับ แล้วก็ภาวนาในใจว่า ขอให้เจอปั๊มเร็วๆนี้ เวลาขับรถต่างจังหวัด พี่ยศแกจะชอบแวะปั๊มสีฟ้า เนื่องจากปั๊มเนี้ยห้องน้ำมันสะอาด แล้วก็มีเซเว่นที่มันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งไม่ว่ามันจะดึกขนาดไหน ในปั๊มก็มักจะมีคนอยู่เยอะ ทำให้มันดูไม่น่ากลัว แต่แกบอกว่าแกขับมาประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่เจอปั๊มเลย สองข้างทางมีแต่ป่ายาง แกก็เลยคิดว่า ขอให้เป็นปั๊มน้ำมัน จะเป็นปั๊มอะไรก็ได้ แกก็จะต้องแวะก่อนแล้วแหละ เพราะถ้าฝืนขับต่อไป แล้วเกิดหลับใน มันจะไม่คุ้มเอา แล้วเหมือนโชคจะเข้าข้าง ขับไปอีกไม่ถึงห้านาที ซ้ายมือข้างหน้าแกก็มีปั๊มน้ำมันจริงๆ พี่ยศมองเข้าไป ก็เห็นว่าไฟในปั๊มมันปิดเกือบหมด เปิดไว้แค่ตรงไฟของร้านสะดวกซื้อ ส่วนโซนที่เติมน้ำมันเนี่ยเขาปิดแล้ว มองดูก็ไม่เห็นเด็กปั๊ม แกก็เลยขับไปจอดตรงห้องน้ำ พอจอดรถเสร็จก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าล้างตา เพื่อมันจะดีขึ้น พอล้างหน้าเสร็จก็ยังรู้สึกง่วงเหมือนเดิม แกก็เลยตัดสินใจขับรถไปจอดตรงหน้าร้านสะดวกซื้อ เพื่อซื้อกาแฟกินเพิ่ม แกหวังว่าถ้ากินกาแฟไปแล้ว มันจะทำให้แกหายง่วง หน้าร้านก็มีรถจอดอยู่คันหนึ่ง แกก็เลยเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ ในร้านก็มองไม่เห็นคนอื่น มีแค่พนักงานขายคนหนึ่งซึ่งกำลังนั่งหลับอยู่ พอพี่ยศแกเดินเข้าไป ก็เหมือนพนักงานจะได้ยิน ก็สะดุ้งตื่น พี่ยศก็เดินไปหยิบกาแฟ จากนั้นก็เดินไปจ่ายตังค์ พนักงานก็ทอนตังค์ให้ พี่ยศก็เลยชวนน้องเขาคุย เป็นการแก้ง่วง ถามน้องไปว่า ร้านปิดกี่โมงอะน้อง พนักงานก็ตอบแบบสลึมสลือว่า ร้านปิดตีสองครับพี่ พี่ยศก็บอกว่า ดูมันไม่มีคนเลยนะปั๊มเนี้ย ถ้าพี่จอดนอนได้หรือเปล่า น้องพนักงานก็ตอบมาว่า จอดได้เลยครับพี่ แต่จอดโซนหน้าร้านผมก็ได้นะ อย่าไปจอดโซนหน้าห้องน้ำ ตรงนี้มันสว่างกว่า พี่ยศแกก็ขอบคุณน้องมันไป จากนั้นแกก็เดินออกมา นั่งสูบบุหรี่กินกาแฟ อยู่บริเวณหน้าร้าน พยายามเช็คร่างกายตัวเองว่ากินกาแฟไปแล้ว มันหายง่วงหรือยัง สักพักแกก็รู้สึกว่า น่าจะยังขับต่อไม่ไหวเพราะวันนี้แกทำงานมาทั้งวันเลยทำให้แกเพลียมาก ขับคนเดียวจากกรุงเทพมาถึงตรงนี้ได้ก็นับว่าเก่งมากแล้ว พอบุหรี่หมดมวน กาแฟหมดกระป๋อง แกก็ตัดสินใจ กลับขึ้นไปบนรถ แกแง้มกระจกไว้นิดนึง แล้วก็ปรับเอนเบาะให้มันนอนลง จากนั้นพี่ยศแกก็นอน ระหว่างนอนแกก็เปิดเพลงในวิทยุฟังไปด้วย ก็เป็นเพลงป๊อปทั่วๆไป เปิดไว้เบาๆเพื่อไม่ให้มันดูเงียบเกินไป ตั้งใจว่าสักประมาณตีสามแกก็จะตื่นขึ้นมาขับรถไปต่อ และพี่ยศก็นอนหลับไป ไม่แน่ใจว่าหลับไปนานขนาดไหน แกก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะอยู่ๆ แกได้ยินเสียงดนตรีไทยมันดังมาจากไหนไม่รู้ แกก็เลยค่อยๆลืมตาขึ้นมา ก็เห็นว่าบรรยากาศในปั๊มอ่ะมันมืดสนิทแล้ว รถคันที่จอดอยู่หน้าร้านข้างๆแกเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้ว ร้านค้าด้านในมันปิดไฟ เปิดไว้เฉพาะด้านหน้า ส่วนน้องในร้านก็น่าจะกลับไปแล้ว เสียงดนตรีไทยที่แกได้ยิน มันดังมาจากในวิทยุ แกรู้สึกงงมากๆว่าทำไมวิทยุมันถึงเปลี่ยนคลื่นเอง ทั้งๆที่ตอนแรกแกก็เปิดเป็นเพลงป๊อปธรรมดา แล้วแกก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะมันเปลี่ยนรายการ แต่ก็รู้สึกแปลกใจนิดนึง ว่าใคร จะมาฟังดนตรีไทยดึกๆแบบนี้ แกก็เลยเอื้อมมือไปปิด จากนั้นก็ปรับเอนเบาะให้กลับมาอยู่ท่านั่งปกติ แกรู้สึกปวดฉี่ ก็เลยเดินลงไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างที่แกกำลังยืนทำธุระอยู่ ตรงด้านหลังห้องน้ำ แกก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมา บริเวณด้านในห้องส้วม จากนั้นก็เป็นเสียงปิดประตู ปึ้ง แกก็ไม่สนใจ ก็คิดว่ามีคนมาเข้าห้องน้ำตามปกติ แล้วแกก็เลยเดินมาล้างมือ แล้วก็ล้างหน้าด้วย พอล้างหน้าเสร็จ แกก็เดินออกมา จังหวะที่แกเดินออกมา แกมองไปทางห้องส้วม ก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เพราะว่าประตูห้องส้วมเนี่ย มันถูกเปิดอยู่ทุกบาน ด้วยความสงสัย แกก็เลยเดินเข้าไปดู ก็เห็นว่ามันไม่มีคนเข้าอยู่จริงๆ แล้วเสียงที่ได้ยินปิดประตูเมื่อกี้เนี่ยมันมาจากไหน แกเริ่มรู้สึกไม่ดี มองเข้าไปในปั๊มก็ไม่เห็นมีใคร มีรถแกจอดอยู่คันเดียว แกก็รีบเดินกลับไปที่รถด้วยความง่วง น่าแปลกที่วันนี้แกรู้สึกง่วงกว่าทุกๆครั้ง มันง่วงจนน้ำตาไหล ลืมตาแทบไม่ขึ้น พอขึ้นรถมาได้ แกก็เลยต้องปรับเบาะเอนเพื่อจะนอนอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าขอหลับอีกสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน ตื่นแล้วจะได้ขับรถยาวๆเลย แกก็เลยล้มตัวลงนอน บรรยากาศรอบข้างมันเงียบมาก ตรงถนนก็ไม่ได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านเลย นอนไปสักแป๊บหนึ่ง แกก็รู้สึกร้อน แล้วก็โดนยุงกัด แกก็เลยปิดกระจก แล้วก็สตาร์ทรถเพื่อเปิดแอร์ นอนไปอีกสักพัก แกก็รู้สึกว่าแบบเนี้ยมันน่าจะเปลืองน้ำมัน ดับเครื่องยนต์ดีกว่า จากนั้นแกก็ดับเครื่อง แล้วก็ล้มตัวลงนอน จังหวะที่กำลังล้มตัวลงนอนอีกครั้งหนึ่ง สายตาแกก็เหลือบไปเห็นตรงด้านหน้ารถ เหมือนเห็นเงาคนเดินผ่านไป จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา แกก็รีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร แกก็เลยพยายามหันไปมองรอบๆรถ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีคน เพราะการนอนคนเดียวในปั๊มน้ำมันแบบนี้ มันค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกัน แกก็สำรวจว่าแกเนี่ยล็อกรถเรียบร้อยแล้วหรือยัง พอไม่เห็นมีใคร แกก็ล้มตัวลงนอนต่อ แกหลับไปสักพักหนึ่ง แกก็สะดุ้งตื่น เพราะมีเสียงคนมาเคาะกระจกรถ พอแกลืมตาขึ้นมา แกก็ต้องรู้สึกช็อกกับภาพที่เห็น แกเห็นผู้ชายใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือด เลือดมันไหลจากหัวเขาลงมาที่หน้า ลงไปจนถึงคอ ผู้ชายคนนี้จ้องมองมาที่พี่ยศ แล้วก็ส่งสายตาเหมือนอ้อนวอนอะไรบางอย่างมาที่แก พี่ยศตกใจกับภาพที่เห็นมากๆ แล้วอยู่ๆก็เหมือนแกสะดุ้งตื่นขึ้นมา แกรีบมองไปทางกระจกด้านซ้าย แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว ตอนเนี้ยแกรู้ตัวแล้วว่าแกฝันไป แกก็เลยรีบปลุกปลอบใจตัวเอง อาการขนลุก อาการกลัว มันยังอยู่ แกมองไปรอบๆรถ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่แกเห็นเมื่อกี้เนี้ยคือความฝันจริงๆ แล้วอยู่ๆ หมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ มันก็พากันหอน เสียงมันหอนดังมาจากบริเวณหน้าปั๊ม มันทำให้พี่ยศต้องรีบมองไปตามเสียงนั้น ภาพที่เห็นคือ ผู้ชายคนที่แกเห็นในฝันเนี่ย ยืนอยู่แถวๆบริเวณหน้าปั๊ม กำลังเดินมาหาแก ค่อยๆเดินแบบช้าๆ หมามันก็หอนดังขึ้น เสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พี่ยศไม่รอช้า แกรีบสตาร์ทรถเพื่อจะขับหนีออกจากตรงนี้ แต่ก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาแกล้งแก รถมันก็สตาร์ทไม่ติด ไม่ว่าแกจะพยายามสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติด แกหันไปมองทางที่เห็นผู้ชายคนเมื่อกี้ ก็เห็นว่าเขาเดินใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงรถแกอยู่แล้ว แกก็ไม่รู้จะทำยังไง เลยคิดว่าจะลงจากรถดีไหม แล้วก็วิ่งหนี แต่ถ้าลงจากรถไปแล้ว ก็ไม่รู้จะวิ่งหนีไปที่ไหนอีก ในปั๊มน้ำมัน มันก็มืดไปหมด อยู่ในรถน่าจะปลอดภัยที่สุด ในที่สุดผู้ชายคนนั้นก็เดินมาถึงข้างรถ แล้วก็ยกมือขึ้นมาเคาะกระจก พี่ยศหันไปมองด้วยความตกใจ รอบนี้แกเห็นรายละเอียดเยอะขึ้น ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีขาว เสื้อเนี่ยเต็มไปด้วยเลือด ส่วนกางเกงแกมองไม่เห็น เพราะเห็นแค่ครึ่งตัวบน มือของผู้ชายคนนี้ก็เคาะกระจก พร้อมกับส่งสายตาอ้อนวอนมาที่แก พี่ยศพยายามฝืนใจ ที่จะไม่หันไปมอง แต่ก็เหมือนมีแรงอะไรบางอย่าง บังคับให้แกต้องมอง แกไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แกก็หลับตา แล้วยกมือขึ้นมาสวดมนต์ แกก็สวดไปทุกบทเท่าที่แกจะจำได้ ผ่านไปสักพัก เสียงหมามันก็เงียบลง แกก็เลยลืมตาขึ้นมามอง ก็เห็นว่าผู้ชายคนเมื่อกี้เนี้ยไม่อยู่แล้ว แกก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมานิดนึง คิดว่าที่ตัวเองสวดมนต์เนี่ยน่าจะได้ผล ผีน่าจะไปแล้ว พี่ยศแกก็เลยลองสตาร์ทรถดูใหม่ แต่มันก็ยังไม่ติดเหมือนเดิม แกก็พยายามเช็คตรงหน้าปัดรถว่ามันมีอะไรเตือนหรือเปล่า มีอะไรเสียตรงไหนไหม ก็เห็นว่าทุกอย่างมันก็ปกติ ไม่มีสัญญาณเตือนว่ารถเสีย น้ำมันก็เกือบเต็มถัง จังหวะที่แกมองตรงหน้าปัดรถเสร็จ แกก็เหลือบขึ้นไปมองตรงกระจกหลัง รอบเนี้ยแกก็ต้องตกใจแบบสุดขีด แกเห็นเงาคนนั่งอยู่ตรงเบาะหลังของแก ตอนแรกพี่ยศคิดว่าตัวเองตาฝาด แกก็เลยรีบหันกลับไปมองที่เบาะหลัง แต่แล้วแกก็รู้ว่าแกตาไม่ได้ฝาด ผู้ชายคนนั้น คนที่หน้าเต็มไปด้วยเลือด กำลังมองมาทางแก ด้วยสายตาอ้อนวอน ปากก็กำลังพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ออก เพราะมันไม่มีเสียงหลุดออกมา ด้วยความตกใจ พี่ยศก็เลยตัดสินใจเปิดประตูรถแล้ววิ่งออกมาข้างนอก พอแกลงมาจากรถได้ แกก็หันเข้าไปมองในรถ ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่อยู่ในรถแล้ว แทนที่พี่ยศแกจะดีใจ แกกลับรู้สึกว่า เขาไม่อยู่ในรถ เขาก็ต้องอยู่ข้างนอกสิวะ พอนึกแบบนั้น แกก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาวาบเลย แกเลยรีบหันไปมองด้านหลัง ก็เห็นผู้ชายคนนี้ ยืนอยู่จนตัวแทบจะติดกันเลย ด้วยความตกใจ พี่ยศ ก็ยกมือขึ้นผลักร่างของผู้ชายคนนั้น แต่ยังไม่ทันที่มือจะโดนร่างของผู้ชายคนนั้น ร่างนั้นมันก็หายไป ตอนนี้เหมือนแกจะเริ่มได้สติ แกก็อธิษฐานในใจถึงกรมหลวงชุมพร ว่าขอให้ท่านช่วย ขอให้แกผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ ขอให้แกขับรถไปถึงสงขลาด้วยความปลอดภัย แล้วอยู่ๆแกก็สะดุ้งตื่น แกมองไปรอบๆด้วยความงง ที่แท้ก็ฝันไปเหรอ มันเป็นฝันที่เหมือนจริงมาก แกลุกขึ้นมานั่งแล้วมองไปรอบๆบรรยากาศในปั๊ม มันไม่ได้มืดเหมือนตอนแรก ก็ยังมีไฟเปิดอยู่บ้าง แกก็ยกมือไหว้ ขอบคุณกรมหลวงชุมพร จากนั้นแกก็รีบสตาร์ทรถ ปรากฏว่ารถมันก็สตาร์ทติด ก็เลยรีบขับรถออกมา แกไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นความจริงหรือความฝัน ถ้าเป็นความฝัน มันก็ต้องเป็นความฝันที่เหมือนจริงมากๆ แล้วผู้ชายคนนั้นที่แกเห็น ก็น่าจะมาขอส่วนบุญ ตอนนี้พี่ยศไม่รู้สึกง่วงนอนเลย แกก็เลยรีบขับรถต่อ จนถึงช่วงประมาณแปดโมงเช้า แกก็ถึงสงขลา พอถึงแกต้องรีบขึ้นไปเปลี่ยนชุด เพื่อลงมาทำงานต่อ นับว่าเป็นวันที่ทรหดและแสนยาวนานสำหรับแกมากๆ ทำงานจนถึงประมาณช่วงเที่ยง แกก็ตัดสินใจขับรถออกไปที่วัดแถวๆนั้น ซื้อชุดสังฆทานไปชุดหนึ่ง เพื่อไปทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณที่แกเจอเมื่อคืน ไม่ว่ามันจะเป็นความจริงหรือความฝัน แต่แกก็ทำเพื่อความอุ่นใจของแก คิดในแง่ดี อย่างน้อย ดวงวิญญาณดวงนี้ ก็มาช่วยทำให้แกไม่ง่วงนอนอีก และสามารถขับรถต่อกลับมาถึงสงขลาได้อย่างปลอดภัย